บ่ได้บ่ได้บ่ได้ มันเข้าบ่ได้เลย
เอาแบบใส่ซะก่อนแล้วก็เหล็กล้ง
โอ สมพ่อแม่นจังเห็นเขามัดเด็กที่หลัง
อืม
จังตัดมัดที่หลัง
เหล็กเขามันเป็นเส้นแล้วเด้จ้ะ
ครับ
เขาเข้าแบบปุ๊บเรียบร้อยเขาก็วัดเหล็กระยะห้องเขานี่
ครับ
เขาแบบเรียบร้อยเขาเอาแบบชุบๆใส่เรียบร้อยจะพารัดเอาเหล็กใส่ก้อนมานี่เอาเหล็กมาว่างเขาก็มามัดเหล็กใส่ เหล็กต่อเขานี่
ครับ
การเขาบด มันต้องต่อข้างหนึ่ง คือสิคือสิเสียบเขาเลยก็ได้บ่ต่อก็ได้ เข้าใจบ่แล้วก็มามัดใส่อันเหล็กที่เจ้าเสียบไว้ฮะ มัด มัดมัดมามัดใส่
อืม
แล้วแล้วก็รัดแบบเลยวันนี้เอาตอกตะปูใส่
รัดแบบคือตะปูตะปูตอกคู่
เออตะปูตอกคู่
แล้วก็ลวดมัด
ลวดมัดเกี่ยวไว้บ่ให้มันเวลาเทปูนไม่มันออก
ทางใต้นี่บ่มี
ให้มันได้ทอกัน
ครับทางใต้นี่บ่มีปัญหา
ทางใต้บ่มีปัญหาทางใต้
ครับ
เทปูนใส่เลย
เอาบัตรขั้นตอนการผสมได้ละพ่อ
ผสมคือ
หินซำใด ทรายซำใดปูนซำใด
ผสมกับ คือกันก็เฮาผสมอันนี้แหละเพียงแต่เอาหินมาใส่ ลดทรายลงน้ำเอาแปด
ทรายแปด
สมมุตินะขั้นสมครึ่งหนึ่งก็เอาสี่
ครับ
แล้วเอาหินมาใส่หินสี่แล้วก็
หินสี่ทรายสี่
โอ้บ่แม่นทรายสี่แล้วก็หิน หินประมาณหกหินฮะ
ทรายสี่หินหก
เออ
ต่อปูนสอบหนึ่ง
ตัวปูนลูกครึ่งลูก
ครึ่งลูก
เออครึ่งลูกได้
ครึ่งลูก
เออ
บ่แม่นเต็ม
บ่แม่นเต็มได้คันเต็มลูกสมเต็มลูกหั่นเอาแปด
ครับ
ให้มันเข้มแน่นะ
อืมครับ
เอาตองมาทางนี้ลูก ยุงนะ
เฮาสมครึ่งลูกแม่นบ่เฮามันบ่ได้หลายได้เฮาเทค่อยผสมไป
ผสมไปช่วยละครึ่งเอา
หมายความว่ามาตราส่วนของมันหั่นอัน คือปูนเทเอ็นนี่เฮาเอาอัน แปดถังตัวตัวเฮาก่อนี่เฮาเอาสิบเนาะ
ครับ
เฮาลดลงอีกสองให้มันเข้มกว่าเก่าบัดนี้ละเอาแปดบัดนี้หินต้อง ไว้ง่าย หินต้องสิบสอง ทรายแปดหินสิบสองต่อลูกบัดนี้เฮาหารครึ่งเฮาก็เอาหกละบัดนี้หิน
ครับ
หินหกทรายสี่ ปูนครึ่งลูก ประมาณเอาก็ได้ปูนครึ่งลูก
หินหกทรายสี่ปูนครึ่งลูก ครับ
เขียนไว้คันบ่จื้อ
นี่ครับเป็นวิดีโอแล้วครับ
คืออัดไว้แล้ว เออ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 โอเคโอเค
เปิดเบิ่งเลย <laughs>
หินหกทรายสี่ปูนครึ่ง
เออ
ป้ามันคือใส่ปูนหน่อยแท้พอ
เอามันบ่น้อยแหละ
มันสิเข้มโพดบ่
มันบ่น้อยได้
เอาประขั้นตอนการประกอบนี่ฝั่งทางนี้นี่เฮาก็เฮ็ดคือกันเอาฝั่งทางนี้เฮาก็มีไม้คือกันแม่นบ่
นี่ บ่มีเอามาประกบเลย
ประกบเลย
บ่อ๋อแปลว่าเฮาตอกอันทางนี้ด้านเดียว
เออด้านเดียว
โอ้เออเฮาเข้าใจแล้วซะ
แต่เอาไม้ดิบมันจังจูบมันจังอันนั้น
เออ
คือพอว่ามันแหละมื้อนี้มันค่ำแล้วเจ้า
อ่ะ
เจ้าเฮ็ด
เออ
เนี่ย
ได้คือเก่าหั่นล่ะ
แม่นอยู่ครับ
อืมเฮ็ดได้คือเก่าบัดนี้ความหมายมันบัดนี้ ตัวนอกมันนี่นี่มาต่อไปเลยนี่ตัวนอกนี่มาตัดต่อไปเลยตัวนี้แบบในเด้อนี่เด้อ
ต่อไว้แบบนี้นี่บ่
แบบในครับ
ที่ว่าเฮาไปวัดนะ
ครับ
ตัวนี้แบบนอก
แบบนอกต้องให้มันเกิน
ต้องให้มันเกิน
เกินให้มันไปหนีบกับหน้าเสา
เออนี่เอา นี่ให้มันเลยไว้
เลยแบบนี้
เออเลยแบบนี้
ครับ
ประสุนนี่ค่ะก็วัดให้มันได้พอ
ตัวนี้มันบ่มีอันตัด
ก็เกินเลยแบบนี้
เราต้องมาตัดนี่
เลยแบบนี้ก็ได้
เออ มันเลยไว้แบบนี้ก็ได้
ครับ
เราจังบ่ต้องตัด เพราะว่าเจ้าก็ได้เทกับคนละห้องอยู่แล้ว
เออ
เออมันให้มันเลย
เอาบ่ได้เฮ็ดไว้อันเทเธอละหลายๆแล้วก็เฮ็ดไปเอา
เวลาให้มันเลยให้มันเลยประมาณเท่ากันเด้อเวลาเจ้าเอามาประกบฮะ
เลยท่อกัน
เออ
น้ำหนักมันจังอันนี้
ใกล้เคียงกันนั่นแหละบ่แม่นว่าสิเป๊ะๆดอกเพราะว่าตัวนอกจังไดมันก็เลยมา เลยห้องมาพี่ตัวนั้นก็เลยห้องมาพุ่น
อ๋อครับ บัดนี้เวลาเราถอดแบบ เวลาเราเราถอดแบบนี่เราอันนี้นี่มันสิมันสิอยู่ในปูนแม่นบ่พ่อ
เออตัวนั้นมันอยู่ในปูนแล้ว
มัน มันสิมันสิติดปูนอยู่เลยอันนี้
มันสิติดปูนอยู่หั่นจนเท่ามันแห้งมันหยังกะมันนะเฮาจังตอกออก
ถ้ามันแห้งมันสิมันสิหดตัวสามารถต่อออกได้
เออ อันมันเป็นไม้ดิบ
อืมครับ
ไม้ตายแล้วมันสิตึง ไม้ดิบนี่บัดแล้วมันก็แห้งแห้งเข้าจังหน่อยแล้ว
โอ้
ไม่รีบมันปูนมันบ่เข้าเนื้อ
มันก็ บัดศีรษะจังเอาออกบัดเข้าศีรษะ
ครับ
ค้อนมาตอกตอกตอกมันก็ปึดออก
รายการครับประมาณนี้เนาะ
อืม
ค่ะ
แต่วัดลงมาทั้งเทิงเป็นเกณฑ์
จั่งใด
แต่บัดนี้ขั้นเข้าไปเฮ็ดอันใหม่เฮาก็ต้องตอกใส่ใหม่เรื่อยๆแล้วพอ
เออก็ตอก
ดิ้วอันนี้นี่
เออ
ก็ต้องตอกใส่ใหม่ไปเรื่อยๆอันนี้มันก็สิค่าอยู่ในปูนในค่ะแอนนี่ไปเลย
เออคำมันคำมันอันนั้นฮะ เขาตอกไปเลยตัวนี้นี่เออก็ มันก็ค้างอยู่ในปูนตลอดแหละเขาก็ตัดตัวใหม่ไปเรื่อยๆเลย
เออ เออก็เอาชุดใหม่
บ่
เขาวัด
โอ้
เด้
เขาวัดเอาตามอิฐ
เฮาเข้าใจว่าแกะอันนี้มันสิออกมานำเลยสบอก
นี่เด้อนี่ ความหมายนี่เขามาวัดเอาอิฐนี่เห็นบ่นี่
เออหน้าอิฐหน้าอิฐนี่
อ่า
หน้าอิฐนี่
นี่เห็นว่าพ่อตัดหันพอดีเป๊ะฮะ
ครับ
คันสมมุติว่าเออมันห่างออกมาแบบเจ้าก็ตีออกน้ำปูนก็โลลง
โอ้
เป็นจังได
โอ้เฮาเข้าใจว่าแกะออกเบิดเลยอันนี้ก็ไปซุบกึบซุบกึบใหม่ไปเรื่อยๆที่จริงมันต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ
เออเจ้าก็มาตอกเจ้าก็มาตอกไม้เลยเฮ็ดไม้เลย
อืม
เอาข้างบนเป็นเกณฑ์ แต่บานนี้ <coughs> คือเจ้าเทห้องแรกหัน เจ้าถ่ายระดับมาเลยเด้อมันเทห้องนั้นได้ปุ๊บแล้ว ตัวที่สองมานี่เจ้าถ่ายระดับมา
ถ่ายระดับ
เออถ่ายเอาตัวเก่ามา
ครับ
เอาเทซำใด เนื้อปูนซำใดเอาก็ถ่ายออกมาสมมุติว่ารอยต่อหัวเสาสิเอาสมมุติว่าเนื้อปูนมันสิบเซนอย่างสิ
ครับ
สิบเอ็ดเซนอย่างสิ เฮาก็ระดับเฮาให้มันได้กันน่ะนะ เทเทมันได้กันแต่ว่า พิษนิดๆหน่อยๆก็บ่เป็นหยังเพราะว่าบัดมือจับเหลี่ยมเขาก็เอาระดับจริง แต่มันบ่ผิดกันหลายดอกเพราะว่าอิฐมันก็ไล่ๆกันอยู่ เออตัวนั้นสิบเอ็ดตัวนี้อาจจะเหลือสิบคันมันสูงตัวนี้สูงกว่าตัวนั้นเส้นหนึ่งอ่ะนะ
นะดูไหม
เขาถ่ายระดับมานะ
ต้องระวังยุงด้วย
เขาเช็คเบิ่งระดับ
วิธีวิธีการเช็คเราก็วัดจากตัวใดพ่อวัดจาก
วัดจากตัวระดับจริงพี่พี่
ระดับจริงคือที่เราสิขีดดินสอนี่แม่นบ่
เออเออนี่นี่นี่ตัวตัวเขาขีดอ้อมไว้นะ
ครับ ครับ ครับ
เขาก็หาฉากมาขีดไว้
ให้ชัดเจน
วัดขึ้นมา
นี่ไง
สมมุติว่าเอามาเข้าตัวนี้ก่อน ถ้าได้สมมติ
นี่แม่มาใกล้ๆตรงนี้
จากตัวนี้ขึ้นมา หกสิบอย่างซี่มันก็หกสิบไปนั่นกันเม็ดมันก็ได้นะ
ครับ ได้การพ่อ
แต่ตัวนี้มันอาจจะ คันตัวนี้มันมันอาจจะเป็นนั้นได้ป่ะนี่คือเจ้าสมมุติมาห้องนี้เนาะ
ครับ
สมมุติตัวนี้มันสูงกว่าตัวนั้นเส้นหนึ่ง ตัวนี้มันอาจจะเวลาเขาตอกแบบนะเขามาเสกตัวนี้เลยจ้ะเขาเสกขึ้นมาใส่ ใส่ขีดระดับมันมันอาจจะเหลือเก้าหรือสิบตัวนี้ตัวนั้นเป็นสิบเอ็ดเพราะว่าตัวนี้มันสูงกว่าละ
ก็ถือว่าได้อยู่บ่
ตัวใดต่ำมันก็อาจจะเป็นสิบสอง
ครับ
เพราะว่าเขาเอาระดับได้บาทนี่ เขาเอาจริงนะเขาก็ต้องไปตอกตัวนั้นวัดลงมาขั้นสิบสองก็วัดลงมาสิบสอง มันก็เป็นเนื้อปูนมาเที่ยวมาทอกันเป๊ะ
วัดขึ้น
เออ เข้าใจ
<laughs> มันก็
เออไม่ได้เข้าใจกันในแบบนี้ละเอียด
มัน ครับ <laughs> มันก็มันก็
เอาเอาเอาที่แน่ๆเจ้าขี่ไปเลยก็ได้
ครับ
อันนี้ที่สองเพราะ
สมมุติ จังหวัด
เอาอย่างพอต้องการอย่างนี้
ระดับ
ระดับ
เขาสิเทเท่าไหร่สิบเซนแม่นบ่สิบเซนตัวนี้ก็เป็นห้าสิบสอง
ครับ
ห้าสิบสองเป็นสิบเซนเนาะ
ครับ
บัดนี้เจ้าก็วัดห้าสิบสองห้าสิบสองไปคือกันหมด
วัดจากสิ่ง
บัดนี้เจ้ามาวัดตัวนี้ได้บัดบัดเจ้าสิตีแบบ อิฐเฮามันลางเทื่อมันก็บ่แน่นอนดอกแต่ว่ามันก็ใกล้เคียงคือเก่า อันนี้มันเป็นสิบเซนเนาะ
ครับ
มันก็ได้สิบอยู่
สิบเซนตัวนี้มันห้าสิบสองเอาบัด
แต่บางอันก็สิบ่ได้สิบเนาะขอ
เออนั่นนะ
ก็ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองตัวนี้หาเห็นบ่มันต่ำละฮะ ตัวนี้มันเป็นสิบสองเกือบสิบสองเส้นได้บ่นี่ฮะเห็นบ่
อ้าวแล้วอันนั้นไปไหนแล้วล่ะอันนั้นของพ่อ
ครับ
แต่แบบเจ้านี่บัดนี้เจ้าหู้ทางในเอาแบบในเจ้าก็มาตอกตัวนี้
พ่ออยู่ไหนไปเอามาไว้เลยลูกไปเอามาเสียบไว้เหมือนเดิมให้พ่อเลย
ฝั่งนี้เนาะ
ครับ
เอาสมมติแบบตัวนี้มันริมมันอยู่ตรงนี้เจ้าก็มาวัดฝั่งนี้สิบสองล่ะ
อ๋อ
นี่
ครับ
เอาสิบสองเส้นเลย สิบสองเส้นคันมีหมักเต้ากับดีด
ตับรถ
ไปวัดตัวนั้น
ครับ
ตัวนั้นมันสิบเส้นมันบอก
ตัวนี้สิบเซน
ดีดหมักเต้าเลยจากตัวนี้ไปดึงไปใส่มันดีดตับ
ครับ
ไม้ตัวนี้เขาจะตอกเสมอกันไปเลย
เข้าใจครับอันนี้
เออ
อันนี้เข้าใจ
อย่างนั้นง่ายกว่าคันเจ้าดีมักเต้ามันสิง่ายกว่าคันเจ้าวัดเทื่อละอันนี้มันสิบ่จากซัวปานใด
ครับ
ดีมักเต้าอย่างน้อยๆมันใกล้เส้นเนาะเอาสมมุติตัวนี้จะวัดสิบสองเมื่อกี้พอ
ครับ
ตัวนั้นต้องวัดสิบได้เพราะว่าฝั่งนั้นเลยค่ะ
ฝั่งฝั่งนี้สิบเกิดฝั่งนี้ได้สิบสอง
เออ เจ้าต้องเบิ่งแบบเจ้าก่อนได้นี่อย่าลงทาง อวยไปสินี่เห็นบ่แบบในเนี่ยตัวนี้
ครับ
ดีมักเต้าเลยแหละบัดนี้ผู้หนึ่งจับพุ่นผู้หนึ่งจับดีดเต้าตึ๊บเส้นแดง เจ้าก็ตอกไปเลยแหละตามระยะมันนะประมาณเอาก็ได้ดอกระยะอันนี้ฮะเจ้าประมาณวางๆมาเบิ่งก็ได้แบ่งๆกันไป ถ้ามันห่างแน่ก็เพิ่มไปอีกเลยไม่ใส่
ครับ ได้การพ่อ
เพราะว่ามัน มันห่างหลายกับย่ามมันบ่อยากอยู่มันอยู่อยู่ดอกมันเนื้อมันมันหน่อย